ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สิ่งสำคัญหลักๆในการสร้างพระเครื่องคงไม่พ้นความงามในด้านพุทธศิลป์และความน่าเลื่อมใส ในด้านพุทธคุณ พระเครื่องต่างๆเมื่อช่างทำพระเครื่องเสร็จสวยงามตามแบบแล้ว จึงมักทำพิธีพุทธาภิเษก โดยเกจิอาจารย์ผู้ใหญ่ แต่นั่นก็ไม่ใช่สูตรตายตัวอย่างน้อยก็มีพระสมเด็จจิตรลดา พระเครื่องที่ไม่ต้องมีพิธีพุทธาภิเษก แต่เป็นพระที่มากด้วยประสบการณ์มากมายเป็นที่กล่าวขวัญกันมาก จนทำให้ได้รับค่านิยมจนถึงหลักหลายๆล้านบาท ปัจจุบันนี้จึงไม่ค่อยมีหมุนเวียนเพราะผู้ที่มีต่างหวงแหนกันมากเนื่องจากเป็นพระที่ไม่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแต่มากด้วยพุทธคุณ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงพระบารมีมากขนาดไหน ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่พระสมเด็จจิตรลดาจะเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสร้าง พระสมเด็จจิตรลดาหรือพระกำลังแผ่นดินคือพระเครื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสร้างเป็นพระเครื่องที่มีความเหนือชั้นกว่าพระเครื่องอื่นด้วยมวลสาร โดยมวลสารพระองค์ได้แก่ ดอกไม้แห้งมาลัยที่ประชาชนทูลเกล้าถวายในการเสด็จพระราชดำเนินเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และทรงแขวนไว้ที่องค์พระตลอดเทศกาล เส้นพระเจ้าซึ่งเจ้าพนักงานได้รวบรวมไว้หลังจากทรงเครื่องใหญ่ทุกครั้ง ดอกไม้แห้งจากมาลัยที่แขวนพระมหาเศวตฉัตรและข้ามพระขรรค์ชัยศรี ในพระราชพิธีฉัตรมงคล สีซึ่งพูดจากผ้า ในที่ทรงเขียนภาพสีพระหัตถ์ ขันและสี ซึ่งทรงพูดจากใบเรือไมโครมดเป็นต้น ส่วนมวลสารจากสถานที่ที่เคารพบูชาของผู้คนในต่างจังหวัด ทั่วประเทศซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้ทูลเกล้าถวายอาทิ ดอกไม้แห้งผงธูปเทียนบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระพุทธชินสีห์ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร พระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ดอกไม้แห้ง ผงธูปเทียนบูชา จากพระอารามหลวงที่สำคัญ ดินจากสังเวชนียสถานทั้ง4แห่งในประเทศอินเดีย และประเทศศรีลังกา ซึ่งสมณทูตได้ถวายเก็บไว้ในเจดีย์ที่วัดเสด็จจังหวัดปทุมธานี ดินและตะไคร่น้ำแห้งจากใบเสมาจากทุกจังหวัดในประเทศไทย น้ำจากบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเคยนำมาใช้เป็นน้ำสงฆ์ มุรธาภิเษก ในพระราชพิธี บรมราชาภิเษกและน้ำอภิเษกเป็นต้น ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสร้างพระสมเด็จจิตรลดา เพื่อบรรจุในฐานบัวหงายของพระพุทธนวราชบพิตร พระพุทธรูปปางมารวิชัย เพื่อประดิษฐานไว้ณจังหวัดต่างๆ ทั่วราชอาณาจักร โดยทรงตรวจพระพุทธลักษณะของพระปฏิมาด้วยพระองค์เอง จนเป็นที่พอพระราชหฤทัยแล้ว จึงโปรดให้เททองหล่อเป็นพระพุทธรูปขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2508 และส่งมอบไปยังจังหวัดต่างๆ ในปีพุทธศักราช 2509 จากนั้นทรงมีพระราชดำริให้สร้างเพิ่มเติมตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 ถึง 2513 เพื่อพระราชทานแก่ข้าราชบริพารในพระองค์ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และพลเรือนที่มีความดีความชอบ และสร้างคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับ แต่การสร้างในแต่ละครั้งมีจำนวนน้อยมาก ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงสงครามเย็นที่ต่อสู้ กับระหว่างค่าย ทุนนิยมเสรีที่มีสหรัฐเป็นผู้นำและฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่มีโซเวียตเป็นผู้นำสำหรับประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่สำคัญและแข็งแรงยิ่งของสหรัฐในการต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค ทั้งอนุญาตให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพและมีกองกำลังทหารในไทย การเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยในขณะนั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆและมีความรุนแรงโดยเฉพาะในชุมชนตามยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองทำให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่หลายครั้งเช่นเหตุการณ์วันเสียงปืนแตก 7 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2508 เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐและอาสาสมัคร ล้อมปราบกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่บ้านนาบัว อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม พลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรเล่าประสบการณ์เมื่อครั้งได้รับพระราชทานพระสมเด็จจิตรลดาในปีพุทธศักราช 2510 กว่า หลังจากที่รับพระราชทานแล้วทรงพระกรุณาพระราชทาน พระบรมราโชวาทมีความว่า พระที่พระราชทานนั้น ก่อนจะเอาไปบูชาให้ปิดทองเสียก่อน แต่ให้ปิดเฉพาะข้างหลังเท่านั้น พระราชทานพระบรมราชาธิบายด้วยว่าที่ให้ ปิดทองหลังพระก็เพื่อจะได้เตือนตัวเองว่าการทำความดีไม่จำเป็นต้องอวดใคร หรือประกาศให้ใครรู้ให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่และถือว่าความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นบำเหน็จรางวัลที่สมบูรณ์แล้ว ปัจจุบันพระสมเด็จจิตรลดาเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมในการบูชาสูงมากองค์หนึ่ง โดยความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธคุณ โดยมีราคาเช่าหาบูชากันสูงถึงหลักล้านบาทกันเลยทีเดียว ส่วนมากพระชุดนี้จะอยู่ในมือของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เก่าๆและเซียนพระใหญ่ๆและก็นักการเมืองที่นิยมนำพระรุ่นนี้แขวนติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่